สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเครื่องยนต์นะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ที่ร้านนะครับผมเดี๋ยวไปดูสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ เครื่อง คูโบต้านะครับ คูโบต้า แซด ที อ่าทางร้านก็จะมีตั้งแต่ร้อย เครื่องร้อยนะครับ แซด ที ร้อยขึ้นไปนะครับสิบแรง จนถึงสิบแปดแรงนะครับ ที่โชว์หน้าร้านก็จะมี คูโบต้านะครับ แซด ที ร้อย สี่สิบพัทนะครับ เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็ แซด ที ร้อยห้าสิบห้านะครับ ที่โชว์หน้าร้านนะครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจเหมือนกันนะครับ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ นี่ครับชุด ไดสตาร์ทก็จะมีสาย ขั้วบวกขั้วลบมาให้นะครับ สวิตช์กุญแจนะครับสองลูก แผงชาร์จไฟนะครับของคูโบต้าครับตัวนี้ ร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้ ร้อยสี่สิบนี้ราคาถ้าติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวท็อป ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับห้าหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนร้อยห้าสิบห้านี้ติดไดนะครับห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมจัดจัดส่งนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็น ร้อยแปดสิบนะครับสิบแปดแรงเป็นรุ่น มอเตอร์สตาร์ทนะครับ ไม่มีไฟหน้านะครับตัวนี้ เนี่ยไฟหน้าเป็นสีดำไม่มีไฟหน้าครับตัวนี้ ตัวที่มีไฟหน้าก็มีนะครับ อยู่ที่อยู่ในในลังนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ คูโบต้านี่รับประกันสามปีนะครับผม สามปี ชุดไดนี่ก็มีขายนะครับ ของคูโบต้านี่ก็มีขายอยู่แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ คูโบต้า หมื่นกว่านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น คาวาม่านะครับ คาวาม่า ตัวนี้ก็ประกอบที่ไทยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นนี้เป็นสิบสี่แรงนะครับคาวาม่าร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบพัด นิวพัดนะครับนิวพัด ด้านข้างนะครับ นี่ก็ รับประกันสองปีนะครับคาวาม่า ผลิตที่ไทย ส่วนราคาตัวนี้ก็ สองหมื่น กว่าๆนะครับ สองหมื่น กว่าๆครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่นมือหมุนนะครับ นิวพัทเหมือนกัน รูปทรงก็ไม่ต่างกันครับ เครื่องก็บล็อกเดียวกันเลยครับตัวนี้ ต่างกันแหวนลูกสูบประมาณนี้ครับ ราคาก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ สิบห้าแรง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ สิบสี่แรงก็ราคาต่างกันไม่เยอะนะครับ นะครับ มีทั้งรุ่นมือหมุนทั้งรุ่นไดนะครับ อันนี้เป็นมือหมุน ส่วนไดจะเป็นตัวนี้นะครับ อยู่หน้าร้านนะครับ อันนี้ก็ประกอบโชว์ลูกค้านะครับ เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งเหมือนกัน นี่ครับ สิบห้าแรง ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจ กุญแจให้มาสองลูกเหมือนกัน ตรงนี้ ที่เสียบตรงนี้ ไดของคาวาม่านี้ขาย มีขายเหมือนกันนะครับ ชุดไดมีมูเล่นะครับ มีมอเตอร์ มีสายขั้วบวกขั้วลบให้นะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เมื่อวานก็ส่งไปให้ลูกค้าหนึ่งชุดที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็ราคา สามหมื่นหกพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน ไม่รวมส่งนะครับ ติดไดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดแท่นสูบน้ำนะครับ ชุดแท่นสูบน้ำ ขายแยกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ทับเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับ ชุดแท่นสูบน้ำเหมือนกัน อันนี้เป็น Magnum นะครับ Magnum ร้อยยี่สิบห้า Magnum ร้อยยี่สิบห้านะครับ ราคาก็สองหมื่นกว่าๆนะครับ ตัวนี้สองหมื่นกว่าๆ ครับ เดี๋ยวพาไปชมอยู่หลังบ้านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง โตคูต้านะครับ โตคูต้า ผลิตที่จีนนะครับ ตัวนี้ เครื่องนี้ ร้อยสี่สิบ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแท่นสูบน้ำเหมือนกันนะครับ ติดปั๊มนะครับ ลูกค้าสนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ มาดูหลังบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็น ยันม่านะครับ ร้อยยี่สิบ ที เอฟ ร้อยยี่สิบ นะครับ เอ็น แอล นะครับ ก็ สี่หมื่น กว่าๆนะครับ ราคา ส่วนนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่สุดของคาวาม่านะครับ ร้อยแปดสิบ แม็กนะครับ สิบแปด แรง ตัวใหญ่สุดนะครับ นี่ก็ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ ราคาตัวนี้ห้าหมื่น ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวใหญ่สุดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Magnum นะครับ Magnum ร้อยห้าสิบห้านะครับ สิบห้าแรง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมจัดส่งให้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจเครื่องยนต์รุ่นไหนนะครับ ทางร้านเราก็จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์นะครับ หรือว่าถ้าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ก็ เข้ามาชมที่ร้านได้นะครับ ร้านตั้งที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ไปส่งถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับ บ้านลูกค้าอยู่ใกล้ก็ไปส่งถึงบ้านเลยนะครับผม ฝาก ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ร้านเราก็ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ